ก็ว่ากันไป commodity price ปรับเพิ่มขึ้นหมดนะครับอ่ะเหตุผลใหญ่มันคือเงินเฟ้อแต่จริงๆแล้วมันมีเหตุผลรองลงมาอีกก็คือ การที่ทองปรับเพิ่มขึ้นเนี่ย มันล่าสุดนะฮะมันมีการเปิดเผยตัวเลขอันหนึ่งที่น่าตกใจนะครับก็คือ ศุลกากรจีนเนี่ยนะครับเขามีการเปิดตัวเลขการ import นำเข้าทองนะครับในเมืองจีนนะครับล่าสุดเนี่ยสองเดือนนี้รวมๆกันแล้วอ่ะนำเข้าเข้ามากว่าอันนี้เป็นเดือนกุมภานี้เป็นเดือนมกรานะครับ รวมๆแล้วเนี่ยมันอาจจะมี drop ๆหน่อยนะกุมภาแต่ถ้ารวมกับเดือนมกราเนี่ยมันนำเข้ามาประมาณสามร้อยกว่าตัน สามร้อยกว่าตัน เดี๋ยวไปดูก่อนตัวเลขสามร้อยเท่าไหร่กันแน่นะฮะสามร้อยเจ็ดสิบสองตันสามร้อยเจ็ดสิบสองตันเนี่ยทำให้ ยอดการนำเข้าทองของจีนในช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาที่ผ่านมาเนี่ย เติบโตถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า อันนี้นำเข้าทองอย่างเยอะนะฮะถัดมาเนี่ยธนาคารกลางจีนก็มีการจัดนะฮะจัดหนักนะครับในการนำเข้านะครับตัวทองคำจีนเอาตัวทองคำนะฮะ นะครับไม่ได้นำเข้าโทษทีเก็บทองในรูปของเงินทุนสำรองนะครับตอนนี้เงินทุนสำรองนะครับปรับพุ่งขึ้นมาพุดปัดพุดปัดพุดปัดนะฮะเป็นการซื้อธนาคารกลางจีนไล่ซื้อกว่าซื้อทองเนี่ยมากว่าสิบเจ็ดเดือนติดต่อกันเข้าไปแล้ว สิบเจ็ดเดือนนะฮะ สิบเจ็ดเดือนสิบเจ็ดเดือนตอนนี้ทองที่ธนาคารกลางจีนถือว่าอยู่ในมือมีอยู่ราวๆประมาณ เจ็ดสิบสองจุดหก ล้านทรอยออน เจ็ดสิบสองจุดหก ล้านทรอยออนคิดออกมาเป็นประมาณ สองจุดสอง สองจุดสาม ตัน คิดออกมาเป็นมูลค่าก็คือ หนึ่งจุดหก แสนล้านเหรียญสหรัฐ โอ้ โอ้เย่ ขายพันธบัตรนะขายพันธบัตรอเมริกาแต่ก็ค่อยๆเก็บทองเข้ามานะครับ นะฮะโอ้โอ้เย่นะครับ ถัดมานะครับอ่าถัดมาก็คือตอนนี้นะครับ เมื่อกี้ให้ดูช็อกโกแลตไปใช่ไหมครับ ฮะ in the same นะฮะ <laughs> ทำไมมันเหมือนกันจังตอนนี้นะครับ อ่าถ้าใครอยากจะได้ทั้งช็อกโกแลตได้ทั้งทองผมแนะนำให้ไปซื้อเฟเรโร่ <laughs> ได้ทั้งทองได้ทั้งช็อกโกแลตนะครับอ่าเอามาให้ดูเฉยๆขำๆขำๆแม่งราคาพุ่งกันทั้งคู่เลยนะครับแต่จริงๆแล้วทองรอบนี้ขึ้นไม่แปลกนะเพราะว่าผมก็เล่าให้ฟังแล้วว่าบิตคอยน์มันมี flow เข้าแล้วบิตคอยน์ปรับเพิ่มขึ้นเนี่ย ผมก็เล่าให้ฟังไว้ตั้งแต่เมื่อ สองสาม วันก่อนแล้วเดี๋ยวทองมันน่าจะมาตาม มันก็มานะฮะ คือตอนนี้ทุกๆอย่างมันมายกเว้นยกเว้นหุ้นไทยนะฮะคิดง่ายๆนะครับ ครับแต่มีเรื่องแปลกอย่างหนึ่งนะครับ คือมันมองได้อยู่สองมุมนะมุมแรกก็มุมไม่ดีอีกมุมหนึ่งก็อาจจะเป็นมุมดีนะครับ ทีนี้ก็คืออะไร ก็คือ ตัว อี ที เอฟ อะครับ อี ที เอฟ ที่ลงทุนในทองเนี่ยปรากฏว่ามันมีเงินออกโฟลออกตลอดเวลาหมายความว่า คือ มันกลับไม่มีคนไปซื้อ อี ที เอฟ Gold อะ แปลกมากเลยอาจจะเอาเงินไปซื้อ อี ที เอฟ Bitcoin ก็ได้นะครับเงินมันออกจาก อี ที เอฟ Gold ตลอดแต่ถ้าทองยังขึ้นแบบนี้ดีๆอยู่อะเกรงว่าเงินแม่งจะไหลกลับเข้ามาซื้อใน อี ที เอฟ ทองแล้วถ้ามันกลับเข้ามาจริงๆอ่ะมันก็จะดันทองขึ้นอีกระลอกหนึ่งนะครับ เรื่องนี้มันมันน่าคิดนะ เออ จับตาให้ดีเรื่องนี้นะครับ คือถ้ามันพลิกกลับมาโฟลมันกลับเข้ามาใน อี ที เอฟ เมื่อไหร่อ่ะ ทองมันอาจจะขึ้นต่อก็ได้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาไหม นะครับก็เป็นเรื่องแปลกนะครับมองอีกแง่หนึ่งก็อาจจะเป็นว่าเฮ้ยทองมันมีอะไรไม่ดีหรือเปล่าแต่สังเกตมึงก็ โฟมันก็ไหลออกจาก อี ที เอฟ มาตั้งนานแล้วแต่ทองก็ยังขึ้นอีกอ่ะก็แปลว่าโฟมันคิดผิด ใช่ป่ะถ้าคิดผิดแบบนี้แล้วมันกลับมาซื้อเมื่อไหร่ทองก็อาจจะขึ้นอีกก็ได้นะครับ ดูเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ทีนี้กลับมาว่าสิ่งที่ผมกังวลก็คือทุกอย่างมันกำลังแปลกๆครับ commodity price กำลังปรับเพิ่มขึ้นมาอย่างร้อนแรงเรื่อยๆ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 นะฮะขึ้นมาไม่หยุดยั้งนะฮะถ้ายังขึ้นมาแบบนี้อีกเงินเฟ้อก็จะกลับมานะครับเงินเฟ้อกลับมาเฟดก็ลดดอกเบี้ยไม่ได้ เฟดลดดอกเบี้ยไม่ได้ความผันผวนในตลาดทุนก็จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งหลังของปีก็เป็นได้ นะครับ คุณภูทังภูทันไม่รู้ออกเสียงถูกไหมทำไมช่วงนี้คนซื้อทองเก็บเยอะผิดปกติอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่แปลกเรื่องนึงนะ ครั้งนี้เงียบ โดยปกติแล้วว่าเวลาเราเห็นทองขึ้นเนี่ยจะต้องมีกระแสข่าวอะไรครับ คนแห่กันขนทองไปขายจำได้ป่ะตอนนั้นจะมีคอนเทนต์อคุณกะละแม นะฮะ เอ่อต้องให้ทุกคนรับรู้ว่าฉันมีทองฉันรวยเนี่ยสมัยก่อนเธอทำธุรกิจไง นะทำธุรกิจอะไรก็ไม่รู้คือมันต้องเน้นภาพความร่ำรวยอ่ะแล้วก็ นะคนอื่นเพื่อจูงใจว่าคนอื่นจะได้รวยตามนะก็โอเคคุณกะละแมก็เอาทองไว้ในกระเป๋าแล้วก็ไปขายแล้วก็มีคอนเทนต์ที่แบบร้านทองอะไรเงี้ยรับซื้อทองจนแบบหูเต็มไปหมดเลย เออคนแห่กันขายทองตอนที่ทองมันขึ้น แต่รอบนี้แปลกคนไม่ค่อยขายครับ ก็มองได้หลายอย่าง ก็คือหนึ่งขายไปหมดแล้ว นะครับเราไม่มีปัญญาจะซื้อกลับ นะเพราะขายไปปุ๊บทองมันไม่ค่อยลงเอออันนี้อันที่หนึ่งนะ อันที่สองก็หรือจะมีพฤติกรรมเป็นชาวดอยกันก็คือเฮ้ยรอบนี้ไม่ขายว่ะรอบนี้ต้องซื้อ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 แล้วเราก็จะเตรียมดอยกันนานก็อาจจะเป็นไปได้นะฮะ เออแต่ถ้าผมไม่อยากดอยผมพูดจริงๆผมอยากให้ทองมันลงเยอะๆลงมาก็เก็บเออถ้ามีตังค์นะผมก็จะกลับเข้าไปซื้อเสียดายตอนนี้ไม่มีตังค์จริงๆว่ะ หมดตูด นะฮะยิ่งเพิ่งยื่นภาษีไปเองผมเล่าให้ฟังมาแล้วนะเพิ่งยื่นภาษีไปไม่กี่วันก่อนโอ้โหเท่านั้นแหละนะครับใน Facebook นี่มีแต่คนเขาโพสต์ว่ายื่นภาษีแล้วต้องโดนจ่ายจ่ายเพิ่มจ่ายเพิ่มจ่ายเพิ่ม นะฮะกันเป็นว่าเล่นเลย นะครับโอ้หนักหนาสาหัสแต่หลายๆคนเขาก็ได้ไปขอเงินคืนกันนะครับแต่ผมมาไม่ผมให้ ผมผมไม่ยอมให้ใครเอากระแสเงินสดผมไปก่อนหรอกไม่เขายอมให้ใครเอาสภาพคล่องผมไปก่อน ผมก็จะยื่นยื่นยื่นหักลดหย่อนไปเยอะๆไปก่อนอ่ะแต่พอมาตอนเรายื่นจริงๆเราก็จะยื่นตามข้อเท็จจริง นะฮะเดี๋ยวนี้มันทุกอย่างมันเข้าระบบหมดอยู่แล้วเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้เอกสารอะไรเลยผมก็เอาตามที่สรรพากรมีข้อมูลเลยนะฮะก็ยื่นตามนั้นนะก็ต้องจ่ายเพิ่มนะฮะจ่ายเพิ่มไปก็หมดตูด <laughs> ไม่มีตังค์ซื้อทอง นะครับแต่ข่าวดีก็คือนะครับคุณสามารถใช้กลยุทธ์ได้นะครับในการที่จะซื้อทองแล้วก็ใช้หักลดหย่อนภาษีก็ได้นะครับ เอส เอส เอฟ มีกองทองนะครับทำเป็นเล่นไป นะครับผมก็ใช้วิธีการเนี่ยทั้งหักลดหย่อนภาษีแล้วก็ได้ประโยชน์จากการได้ถือทองด้วยก็ถือเข้าไปใน เอส เอส เอฟ เท่ากับว่าตอนนี้ผมมีทั้งทองออนไลน์ นะทองในกองทุนรวมแล้วก็ทองในทองจริงอยู่ระดับหนึ่ง รวยขึ้นมาไหมคำตอบก็คือไม่รวยนะครับเพื่อนผมนะเมื่อไม่กี่วันก่อนผมก็ได้โทรคุยกับเพื่อนสมัยเรียนเทพศิรินทร์ นะครับ คุยกับเพื่อนสองคนคนหนึ่งชื่อโต้งอีกคนหนึ่งชื่อฮูกเออนะชื่อเป็นสัตว์ปีกทั้งคู่เลย <laughs> คนหนึ่งชื่อโต้งอีกคนหนึ่งชื่อฮูกนะฮะ ทั้งสองคนนิสัยดี อันนี้นิสัยดีมากนะครับ ตอนผมเรียนม.ปลายผมไม่ค่อยรู้ว่าเพื่อนนิสัยดีมากนะพอมาโตขึ้นมานั่งทบทวนสิ่งที่เพื่อนทำกับผมเออแม่งนิสัยดีจริงๆว่ะ โดยเฉพาะเพื่อนฮูกนะฮะนิสัยดี ผมก็ ผมก็ได้คุยกับเพื่อนนะเพื่อนก็ถามผมมาว่าเป็นยังไงบ้างอะไรยังไงบ้างนะ เออ แล้วก็ ถามถึงความเป็นอยู่อะไรเงี้ยผมก็บอกเขาไปอย่างหนึ่งว่า ทุกวันนี้เติบโตขึ้นมาเนี่ยเราอาจจะหาเงินได้มากขึ้นแต่มันไม่ค่อยได้สำคัญ ไม่มีประโยชน์ เท่าไหร่ ผมก็บอกเขาไปเพื่อ เพื่อจะได้บอกไงนะครับอ่าเพื่อได้บอกเพื่อนว่าเงินหามาก็ไม่ได้ใช้ เออไม่ไม่มีประโยชน์เลยเงินหามาก็ไม่ได้ใช้นะครับ อ่าเก็บไว้ให้ใครและเก็บไว้ให้ ทุกคนในครอบครัวแล้วแหละ นะครับให้แม่ให้คุณพ่อให้ลูกนะครับแม้กระทั่งบางคนบอกว่าเก็บไว้ตอนป่วยไง บทเอาเข้าจริงนะตอนป่วยผมก็ไม่อยากรักษานะ ไอ้ทองที่มีอยู่เลยทุกอย่างเนี่ยคุณคิดว่าป่วยแล้วคุณจะเอาทองไปขายเพื่อมารักษาตัวเองเหรอผมไม่ค่อยผมจะไม่ทำแบบนั้น เออแม้ว่าครอบครัวอาจจะอยากให้เราหายนะแต่ผมคิดว่าถ้ามันมีการป่วยหนักอะไรขึ้นมาจริงๆอ่ะ เก็บไว้ให้เขาใช้ต่อดีกว่า แล้วเราก็ไปดีกว่าเออผมก็เลยมักจะมีปรัชญาของตัวเองซึ่งปรัชญาผมเป็นของผมนะ ไม่ได้บอกว่ามันถูกหรือผิดนะมันถูกสำหรับผมมันอาจจะผิดสำหรับคุณก็ได้นะเว้ย เออเพราะฉะนั้นไม่ต้องมาวิพากษ์วิจารณ์ปรัชญาของผมปรัชญาของผมก็คือ ผม ผมไม่ได้หาเงินมาเพื่อใช้เอง เออ เช่นเดียวกันนะครับทองผมอาจจะมีกำไร แต่มันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ต้องหูดีใจ นะหรืออวดอะไรเพราะแม่งไม่ได้ใช้ คนที่ได้ใช้คือคนอื่น นะฮะแม้กระทั่งผมจะป่วยจะตายผมก็เชื่อว่าผมจะไม่ได้ใช้ นะครับ เออคุณ อาร์ เอ เค บอกว่ากำลังพิจารณาซื้อ เอส เอฟ กองทองเลยครับแต่ทำไมความเสี่ยงมันลำดับแปดเนี่ยแหละคือจุดบอด นะครับ คือคนประเมินความเสี่ยงก็ไปมองว่ามันเป็น commodity ไง ทั้งๆที่มันเป็น commodity ที่แม่งขึ้นตลอดกาล ระยะยาวแม่งขึ้นเยอะๆขึ้นกว่าน้ำมันสิบปีน้ำมันอาจจะอยู่ที่เดิมแต่ทองแม่งขึ้นตลอดกาลฉะนั้นมันมันควรจะต้องมีกอง เอส เอส เอฟ ทองอ่ะเยอะกว่านี้ นะครับควรต้องเยอะกว่านี้นะฮะทุกวันนี้น้อยมาก คุณวินลาภอนันตกุลถามว่า K Agri เข้าตอนนี้ไหวไหมครับผมว่าไหวครับ นะฮะไหวครับก็ K Agriculture นะครับ ทีนี้ถัดมานะครับมันมีอีกเรื่องหนึ่งที่อาจจะเป็นแรงกดดัน pressure ต่อค่าเงินนะสกุลเงินบาทต่อก็ได้นะครับก็คือ มันมีอยู่สองเรื่องเรื่องแรกเนี่ยก็คือเมื่อวานเนี่ยมีการรายงานตัว เอ่อตัวเลขนะฮะของ U Michigan นะครับจะมีอยู่สองอันด้วยกันใหญ่ๆนะครับอย่างแรกก็คือตัว consumer นะครับ sentiment ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคก็แหละ นี่มันขยับขึ้นว่ะอยู่ในระดับที่ดีที่สุดตั้งแต่กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นสะท้อนว่าเศรษฐกิจอเมริกา มันยังโอเคอยู่ เห็นไหมเศรษฐกิจอเมริกามันเดี๋ยวมันก็บวกเดี๋ยวมันก็ลบอ่ะอารมณ์เนี้ยนะนะครับพอตัวเลขเศรษฐกิจอเมริกาออกมาดีเป็นไง ค่าเงินมันก็จะแข็ง นอกจากนั้นเนี่ยนะครับตัวเลขของยูมิชิแกนอื่นๆการคาดการณ์เงินเฟ้อนะครับ เนี่ย inflation หนึ่งปีแม่ง เขาคาดการณ์ไว้หนึ่งปีมันจะกดลงอันนี้คือหมายถึงเขาไปสำรวจบรรดาพวกผู้บริโภคนะยูมิชิแกนผมก็ไม่รู้เขาไป survey อะไรมาแต่มองว่าเงินเฟ้อกดทั้งๆที่เงินเฟ้อของจริงแม่งกำลังดีดตัวขึ้นมานะครับ พี ซี อี ซี พี ไอ กำลังปรับปรับปรับเพิ่มขึ้นกันเลยนะแต่ยูมิชิแกนบอกว่าอีกหนึ่งปีจะลง ฉะนั้น มันก็ขึ้นอยู่กับว่าข้อมูลเนี่ยในปัจจุบันเป็นยังไงซึ่งปัจจุบันเขาให้ความสำคัญกับยูมิชิแกนณณวันนี้นะณวันนี้ณวันนี้มันตื่นเต้นกับตัวเลขยูมิชิแกนอยู่ดอลลาร์มันก็จะแข็งต่อไปก่อน นอกจากนั้นเช้าวันนี้นะครับมีตัวเลขของ ซี พี ไอ ของญี่ปุ่นออกมาโตเกียว ซี พี ไอ นะฮะไม่ได้ขนมโตเกียวนะฮะโตเกียว ซี พี ไอ ก็คือดัชนีเงินเฟ้อของโตเกียวเนี่ยนะฮะมันมันอ่อนลงนะมันเหลือลงมาแค่ สองเปอร์เซ็นต์ กาๆนะครับเดือนก่อนหน้านี้มันโดดขึ้นไป สองจุดห้า ตอนนี้น่าจะเหลือสัก สองจุดสี่ พอเป็นแบบนี้เนี่ยเขาก็มองว่าค่าเงินเยนก็อาจจะอ่อนค่าได้เพราะเขาก็จะเป็นเลงว่าอย่างนี้ บี โอ เจ ก็อาจจะชิลอ่าไม่จำเป็นต้องไปใช้นโยบายการเงินตึงตัวอะไรมากไปกว่านี้แล้วอ่าค่าเงินเยนอาจจะอ่อนก็ได้นะครับอย่างไรก็ตามมันมีอันนึงนะฮะรูปนี้ผมชอบนะก็คือ ตัวตัวตัว ตัว spread นะฮะเขาเรียกว่า premium spread อะในการที่คุณจะมาเอ่อ เก็งกำไรเขาเรียกว่าเนี่ยทำทำ butterfly spread ระหว่างตัว ค่าเงินดอลลาร์กับค่าเงินเยนนะค่าพรีเมียมนะฮะในการทำ butterfly spread ตอนนี้เนี่ยมันพุ่งขึ้นนะ butterfly spread ส่วนใหญ่แล้วก็ ถ้าตามหลักของ option ก็คืออาจจะเปิด long call สอง contract นะฮะแล้วก็เปิด long put หนึ่ง contract นะถ้าการเคลื่อนไหวของ Index ที่เรา spot อ้างอิงเนี่ยมันเป็น sideway อยู่ตรงกลางเนี่ย คนที่ทำ butterfly spread ก็จะได้กำไร อ่านี่คือ option แต่ถ้าในค่าเงินผมไม่รู้นะแต่เขาบอกว่าเวลาเราทำพวกนี้ค่าพรีเมียมมันจะต่ำผมก็งงๆนะมันก็น่าจะต่ำเพราะว่ามันก็เอาค่าพรีเมียมของ call กับ put เอามาหักล้างกันไง ถูกป่ะนะอันนึงคุณได้คุณได้พรีเมียมจากการเปิด เอ่อโทษทีเปิด long call กับเปิด short call ไม่ได้ไม่ได้เปิด long put นะฮะเปิด long call กับเปิด short short call คุณจะได้ค่าพรีเมียมจากการเปิด short call หนึ่ง contract แล้วก็ ต้องเสียค่าพรีเมียมจากการ long call เอามาหักล้างกันนะฮะแต่ทีนี้อย่างไรก็ตามเอานี้พูดแล้วเดี๋ยวงง เวลาเราทำ spread อะ ค่าพรีเมียมมันจะลดลงนะฮะ การวาง margin จะลดลงอันนี้เป็นธรรมชาติอยู่แล้วทีนี้นะครับไอ้ค่าไอ้ค่าพรีเมียมดังกล่าวเนี่ยตอนนี้มันพุ่งขึ้นสูงนั่นก็หมายความว่าเขาก็มองว่ามันมีความเสี่ยงละนะครับมันมีความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นก็คือค่าเงินเยนมันอาจจะเกิดความผันผวนแล้วกลับลงมาแข็งค่าเพราะว่ามันมีการเตือนจากเมื่อวานที่ผมเล่าให้ฟังไปใช่ปะเอ่อจาก กระทรวงการคลังของญี่ปุ่นนะแล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับอะไรไม่รู้นะฮะ Head Official อะไรอะไรของญี่ปุ่นไม่รู้จำชื่อไม่ได้ละคันดานะฮะแต่ผมจำจำหน่วยงานเขาไม่ได้ว่าเขาอยู่ในหน่วยงานไหนนะครับเมื่อวานเขาไม่ได้มีระบุชื่อหน่วยงานไง เขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่ากำลังมองเฝ้าจับตาอย่างใกล้ชิดกับค่าเงินเยนค่าเงินเยนมันอ่อนค่าเกินกว่าพื้นฐาน ฉะนั้นพอมันมีการเตือนมาแบบนี้ค่าพรีเมียมมันก็เลยพุ่ง นะครับค่าพรีเมียมจะพุ่งก็ตอนมีความเสี่ยงว่าจะเกิดการแทรกแซง ค่าเงินเยนนะครับแล้วพุ่งนี้ทีไรก็ค่าเงินเยนมันก็จะแข็งค่าลงมา ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเริ่มแข็งเมื่อไหร่ นะครับแต่ถ้าเอาณปัจจุบันภายใต้ข้อมูลเงินเฟ้อภายใต้ข้อมูลของฝั่งอเมริกาเศรษฐกิจอเมริกาดีดอลลาร์แข็ง เงินเฟ้อของญี่ปุ่นลดลงค่าเงินเยนอ่อน ก็กลายเป็นว่าตอนนี้ดอลลาร์มันก็จะไปต่อ ไม่รู้ไปเยอะขนาดไหนนะผมไม่รู้ก็จะกดดันบาท กดดันบาทในขณะเดียวกันเงินเฟ้อกำลังค่อยๆปกคลุมไม่ได้ค่อยๆแม่งกำลังปกคลุมเราอยู่สินทรัพย์เสี่ยงทุกอย่างปรับเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะทอง นั่นก็หมายความว่า ทองในรูปของเงินบาทเนี่ยจะกระฉูดทะลุตลอด นะฮะ การมีการมีทองอยู่ตรงนี้คุณจะได้อยู่สองเด้งหนึ่งได้ก็คือได้ตามเงินเฟ้อทั่วโลกก็คือได้ตามราคาทองที่ปรับเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับ ค่าเงิน อย่างที่สองคุณก็จะได้ป้องกันค่าความเสี่ยงเรื่องค่าเงินบาทที่อ่อนค่าด้วยไปในตัว ได้สองเด้งเลย นะครับ นะครับ ก็ เอส ซี บี Gold นะกองทุนรวมทองนะไม่ ไม่ไม่มี hedging นะฮะทีนี้ตัดมาครับแม้ว่าตัวเลขเศรษฐกิจอเมริกาเมื่อวานแม่งจะออกมาแจ่มว้าวนะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่เริ่มเห็นก็คือตลาดหุ้นอเมริกางองแงว่ะมันไม่ค่อยไปต่อยังไงไม่รู้เมื่อวานมันก็พุ่งขึ้นมาแล้วใช่ไหม ดาวโจนส์พุ่งอะไรขึ้นบวกขึ้นมาอ้าววันนี้แม่งโดนกดช่วงท้ายอีกแล้วแปลกๆนะฮะ ก็เป็น Window Dressing ที่ วันนี้เป็นวันสุดท้ายด้วยช่วงสองวันสุดท้ายของของของเดือนนะฮะ ก็มีการทิ้งช่วงท้ายอีกแล้วอ่ะมันดูเหมือนว่าอิ่มกับข่าวดีหรืออย่างไรไม่รู้นะครับผมก็มองว่าเราก็ยังคงถือกองกองทุนรวม หุ้นอเมริกาต่อแล้วกันนะมันก็ไม่ได้แย่อะไรนะพอไปดูกราฟแล้วก็ก็ไม่แย่อะไรนะ ยังอันนี้ยังไม่รู้นะฮะว่าทองเช้าวันนี้จะขึ้นกี่บาทนะครับแต่ผมเดาว่าจะขึ้นสักหกร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเปิดดูทองบาทกัน ช่างน่าตื่นเต้น ราคาทองคำวันนี้ <laughs> ยัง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 ไม่มายังไม่มานะตัวเลขยังไม่ออกนะฮะแต่เดาว่าน่าจะบวกหกร้อยนะฮะ ราคาทองคำวันนี้เดี๋ยวรอดู นะครับ อ่า ทีนี้ลองไปดูกราฟอย่าง เอส แอนด์ พี เนี่ยคือ มันมันดูจ่อยๆอ่ะเมื่อคืนน่ะ อ่าพอมันดูจ่อยๆมันก็มีสิทธิ์ที่อาจจะเริ่มเหวี่ยงใช่ไหมครับแต่ผมคิดว่าก็ยังไม่ขายนะยังไม่แนะนำให้ขายหุ้น เอส แอนด์ พี นะครับ แต่อยากจะเริ่มมองว่าอะไรรู้ไหมครับว่าถ้าหุ้นอเมริกาเนี่ยมันยังไม่รู้ว่าจะลงเมื่อไหร่แล้วลอยขึ้นไปเรื่อยแต่เรามีความกังวลเรื่อง valuation ผมก็คิดว่าถ้าท่านอยากจะเข้าหุ้นอเมริกาตอนนี้มาเล็งเข้าหุ้นยุโรปไหม เพราะว่าด้วยธีมเรื่องของการฟื้นตัวการผลิตทั่วโลกที่พูดมานานแล้วเนี่ยผมพูดจนน้ำลายแห้งเลยนะการฟื้นตัวการผลิตของโลกเนี่ย คนที่จะมีการผลิตดีๆก็คือจีนที่จะฟื้นตัวขึ้นมา ลองลงมาจริงแล้วคือยุโรปด้วยนะฮะ ยุโรปเนี่ยการผลิตมันก็ฟื้นเหมือนกัน ไปดู พี เอ็ม ไอ ของยุโรปอ่ะมันก็เริ่มค่อยๆกระตุกขึ้นมาแล้ว นะครับก็หุ้นยุโรปอ่ะจึงน่าสนใจและที่สำคัญนะฮะหุ้นยุโรปนะครับมักจะให้ return นะฮะ นะครับตลอดสามสิบปีที่ผ่านมารายเดือนเนี่ยให้ในเดือนเมษายนที่ดีที่สุดครับ เอส ที โอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ยุโรป ปัจจุบันกราฟ เอส ที โอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ยุโรปกราฟเป็นยังไง ไปเปิดดูใน Trading View นะฮะ นะขอใช้ Trading View เยอะๆหน่อยช่วงนี้ นะครับ เอส ที โอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เห็นป่ะลอยขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ก็ overbought นะ นะครับนะ overbought นะครับ ก็แต่มันก็ลอยขึ้นไปเรื่อยๆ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  นะครับช่วงหนึ่งเราเราก็ซื้อก็ไปช่วงนี้แต่ขายออกไปแล้วนะขายไปช่วงประมาณกลางเดือนนี้นะครับเสียดายมากเลยไม่น่าขายเลยนะฮะแล้วมันก็ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกนะฮะนะ นะครับ แล้วก็ผมก็คิดว่าเราก็ย้อนกลับไปเก็บ เอส ซี บี ยุโรปได้นะครับเช้าวันนี้ผมก็ ส่งคำสั่งนะฮะ ออเดอร์นะครับเข้าไปให้กับ ผู้ดูแลลูกค้าของ Merchant Partner เอาวะ เข้าไปเอาดอย เอส ซี บี ยุโรปกัน คือไม่รู้ถ้าไม่ซื้อวันนี้ก็ไม่รู้ซื้อวันไหนซื้อๆไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะฮะแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยเงินมันเต็มแล้วนี่เงินมันมีใช้ไปหมดแล้วนะครับร้อยประมาณร้อยร้อยบาทเออร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วจะเอาเงินจากตรงไหนนะฮะอันนี้คือยังไม่ได้แก้นะครับอันนี้คือรูปเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดนะฮะยังไม่ได้แก้เดี๋ยวจะมีรูปล่าสุดของวันนี้นะครับ คือมันไม่มียุโรปเห็นป่ะแต่มันมีกองอเมริกามันมีกองทองอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กองอเมริกาเนี่ยก็มีอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะอ่านะครับ อเมริกาเนี่ยจริงๆแล้วถือว่ามี ยี่สิบด้วยซ้ำไปเพราะว่ามี Energy ด้วยเมื่อวานน้ำมันขึ้นด้วยนะน้ำมันเมื่อวานขึ้นดุมากเลยนะครับเกินแปดสิบเอ็ดเหรียญแล้วเรามีน้ำมันอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีหุ้นที่เกี่ยวกับน้ำมันนะฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ตอนนี้พอร์ตกองทุนรวมนี่แม่งโหดอะจัดจริงจัดหนักนะฮะจัดเอามันเลยนะฮะ อ่ะวันนี้ผมก็จะเอากองยุโรปเข้าพอร์ตใช่ป่ะถามว่าจะเอาอะไรออกดีผมก็เอานี้ออกครับ กูพอกับมึงละ ไทยดีเวเดน เลิก นะฮะ ทำไมต้องเอาไทยดีเวเดนออกรู้ไหมฮะก็เพราะว่ามันจะมี เอ็กซ์ ดี ไง มันจะมี เอ็กซ์ ดี เล่าก็ออกก็ได้นะครับก็ถือว่า อยู่กับมันมานานเดือนเมษายนจะเป็นเดือนที่มี เอ็กซ์ ดี เยอะจัดนะฮะผมก็เอาออกแล้วกันถูกป่ะเราไม่อยากได้ปันผลจริงๆหรอกเพราะว่ามันโดนภาษีเราก็ take profit นะฮะจริงๆเราไม่เรียกว่า take profit อ่ะก็คิวมันออกมา สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อไปเอาดอย เอส ซี บี ยุโรปนะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ถือหุ้นไทยนะครับก็ยังมี เค เค พี ที คิว จี อยู่ นะครับ อพอแล้วกับหุ้นไทยเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอ นะเอาไปเอายุโรปดีกว่าเพราะว่ายุโรปลุ้นว่าเดือนเมษาอาจจะไปต่อก็เป็นได้ นะครับแล้วมาดูกันว่ามันจะถูกไหม นะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ